คนไทยต้องพูดคุยกัน เพราะยังไงเสียเราต้องยอมรับความจริงว่า ศาสนาที่นับถือพระเจ้ากับศาสนาพุทธโดยพื้นแล้วไปกันไม่ได้ แต่เราต้องหา แต่เราต้องหาจุดอยู่ร่วมกันให้ได้ Diversity ได้เป็นประเด็นในสังคมอเมริกันมาระยะหนึ่ง แต่สำหรับคนไทย เรามีปัญหาที่ซ่อนอยู่ใต้พรมมานาน และมันแสดงอาการมาระยะหนึ่ง เมื่อต้องมาเผชิญหน้ากัน คงต้องมาหาจุดพอดีร่วมกัน และในการตกลงกันตรงนี้จะไม่มีใครได้ทุกอย่าง หรือเสียทุกอย่างแน่นอน เพราะหากเป็นเช่นนั้นมันก็จะนำไปสู่ความขัดแย้งที่บานปลายในที่สุด อย่าลืมนะว่านิกายซุนนีและชีอะห์ ที่ไม่ได้มีอะไรแตกต่างกันมากเหมือนพุทธกับอิสลาม และคริสต์ ก็ยังสามารถบานปลาย มีเหตุทางการเมืองเกี่ยวข้องจนไล่ฆ่ากันอย่างไร้เหตุผลมาแล้วในหลายประเทศ ดังนั้นโจทย์นี้ คนไทยควรคิดกันให้ดี อย่าเอาแต่มุมมองของตนเป็นที่ตั้ง โลกวันนี้ต้องการการใจกว้างทางมุมมอง และการผ่อนปรนทางความเชื่อ และวัฒนธรรมยิ่งกว่ายุคใดๆที่ผ่านมา เลิกด่ากันด้วยอารมณ์